เสียงคำรามแห่งอะดรีนาลีนที่แท้จริงได้ผสมผสานเข้ากับความงดงามขององค์การออกแบบสมัยใหม่ และวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในคลาสของมัน นั่นคือ Kawasaki Z650 รุ่นปี 2026 ในสีแดงสุดโดดเด่นยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review แหล่งรวมรีวิวเชิงลึกที่เต็มไปด้วยความหลงใหลในโลกแห่งยานยนต์ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ หากคุณชื่นชอบการรีวิวแบบละเอียดและจัดเต็ม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม WA Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตและรีวิวใหม่ๆ Kawasaki Z650 เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับการยอมรับเสมาอามาตั้งแต่เปิดตัว มันคือการผสมผสานระหว่างสมรรถนะ ความคล่องตัวและการออกแบบที่ลงตัวในหนึ่งเดียว รุ่นปี 2026 ยังคงสืบทอดตำนานนั้นไว้แต่ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นสีแดงที่ส่องประกายใต้แสงโชว์รูมทำให้มันดึงดูดสายตาได้ตั้งแต่แรกเห็น มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไม่ใช่แค่การขับขี่ แต่ยังเพื่อให้ผู้คนหยุดมองด้วยความชื่นชม Kawasaki ออกแบบ Z650 ให้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เข้าถึงได้ง่ายแต่ยังคงเต็มไปด้วยความเร้าใจ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสมดุลระหว่างความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันกับความมันในการขับขี่ เมื่อคุณก้าวเข้าไปใกล้ Z650 ปี 2026 คุณจะสัมผัสได้ถึงภาษาการออกแบบที่เฉียบคมทันที Kawasaki ยังคงใช้แนวทางสุโกมิอันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งทำให้ตัวรถดูดุดันและทรงพลัง เส้นสายคมชัดตัวถังที่กระชับและถังน้ำมันที่บึกบึนรวมกันเป็นภาพลักษณ์ street fighter ที่เหมือนพร้อมจะพุ่งทะยานแม้จะยังจอดอยู่เฉยๆ ในโทนสีแดงนี้ตัวรถดูร้อนแรงและสะดุดตาอย่างยิ่งตัดกับชิ้นส่วนเครื่องยนต์สีดำด้านแอร์ละลายเส้นเมทัลลิกเล็กๆที่เสริมให้ดูหรูหรามันคือการออกแบบที่ไม่ว่าจะอยู่ในโชว์รูมหรือบนถนนก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร Kawasaki ได้ปรับปรุงท่านั่งและการควบคุมของ Z650 รุ่น 2026 ให้เอื้อต่อผู้ขับขี่มากขึ้นโดยยังคงความสปอร์ตไว้ ระยะเบาะที่ไม่สูงเกินไปทำให้ผู้ขับขี่หลายระดับส่วนสูงรู้สึกมั่นใจ และโครงรถที่เพรียวบางทำให้ควบคุมง่าย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังขยับจากคลาสเล็กขึ้นมาสู่มิดเดิลเวท แต่ในขณะเดียวกันนักบิดที่มีประสบการณ์ก็จะยังพบความสนุกที่มาจากการตอบสนองที่เฉียบคม และการควบคุมที่แม่นยำของตัวรถ Z650 จึงเป็นมอเตอร์ไซค์ที่พร้อมปรับตัวเข้ากับคุณ ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนเมืองที่เต็มไปด้วยการจราจร ขี่เล่นบนถนนเส้นคดเคี้ยว หรือเดินทางไกลบนทางหลวง หัวใจสำคัญของ Z650 คือเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงที่ได้รับการปรับจูนใหม่ในรุ่นปี 2026 เพื่อให้การส่งกำลังราบรื่นขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น เครื่องยนต์ 649 ซีซี แบบระบายความร้อนด้วยน้ำมอบแรงบิดช่วงกลางที่หนักแน่น ซึ่งเป็นรอบการใช้งานที่ผู้ขับส่วนใหญ่ใช้บ่อยที่สุด นี่คือสิ่งที่ทำให้ Z650 มีความสนุกและใช้งานได้จริงในทุกวัน ไม่ว่าจะเร่งแซงบนถนนในเมือง หรือเร่งออกจากโค้งเครื่องยนต์ก็ให้แรงดึงที่มั่นใจ Kawasaki ปรับการตอบสนองให้ดุดันแต่ไม่เกินควบคุมทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกตื่นเต้นอยู่เสมอโดยไม่ถูกครอบงำ การตอบสนองของคันเร่งฉับไวระบบเกียร์นุ่มนวลเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างแม่นยำ วิศวกรของ Kawasaki ยังได้พัฒนาระบบลดแรงสั่นสะเทือนทำให้การขี่ทางไกลรู้สึกสบายมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะใช้ Z650 เป็นรถประจำวันหรือพาไปออกทริปในวันหยุด เครื่องยนต์ก็ยังคงเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและตอบสนองได้อย่างลงตัว ระบบเบรกก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เช่นกัน ดิสคู่ด้านหน้าพร้อม ABS มอบพลังเบรกที่มั่นใจได้ขณะที่โครงสร้างน้ำหนักเบาทำให้รถพลิกเลี้ยวง่าย ความรู้สึกมั่นคงเวลาเบรกกระทันหันช่วยสร้างความมั่นใจแก่ผู้ขับ ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาเพื่อความหลากหลาย ทั้งการดูดซับแรงกระแทกบนถนนขรุขระ และการให้ความแข็งพอสำหรับการขับขี่เชิงสปอร์ต ถือเป็นความสมดุลที่ Kawasaki ทำได้ดีมาก เทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ และ Z650 รุ่น 2026 ก็มาพร้อมจอ TFT สีเต็มรูปแบบที่คมชัดและใช้งานง่าย ข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่ความเร็ว ตำแหน่งเกียร์ระดับน้ำมันไปจนถึงมาตรวัดทริปอยู่ในหน้าจอเดียว ที่พิเศษกว่านั้นคือการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอป Rideology ของ Kawasaki ทำให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบข้อมูลการขี่ บันทึกการบำรุงรักษา หรือแม้แต่รับการแจ้งเตือนได้โดยตรงบนหน้าจอของรถ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ช่วยเพิ่มความพรีเมียมให้กับการใช้งานจริง ชุดไฟก็ได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งหมดเป็นเลดซึ่งไม่เพียงช่วยเพิ่มความสว่างในยามค่ำคืน แต่ยังทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูล้ำสมัย ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมให้ความรู้สึกดุดัน ไฟเลี้ยวและไฟท้ายแบบเลด ทำให้ตัวรถดูเสร็จสมบูรณ์ในภาพลักษณ์แห่งอนาคต เมื่อพูดถึงประสบการณ์การขับขี่ นี่คือสิ่งที่ Z650 ทำได้ดีที่สุดท่านั่งตรงผสมกับการควบคุมที่ตอบสนองไว ทำให้มันเป็นรถที่ขี่สนุกอย่างแท้จริง รู้สึกเบาคล่องแคล่วเวลาเปลี่ยนทิศทางและมั่นคงเวลาเข้าโค้ง Kawasaki ปรับสมดุลน้ำหนักมาอย่างลงตัวทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ทั้งเวลาเข้าโค้งแคบหรือขี่ตรงทางยาว ในเมือง Z650 คล่องตัวและควบคุมง่ายแรงบิดช่วงกลางทำให้คุณไม่ต้องเค้นรอบสูงเพื่อเร่งแซงหรือลัดเลาะจราจร บนทางด่วนตัวรถยังคงความมั่นคงและมีพลังพอที่จะวิ่งเร็วได้อย่างสบาย พร้อมให้ความเร้าใจทุกครั้งที่เปิดคันเร่ง และเมื่อถึงถนนเส้นภูเขาหรือเส้นทางที่เต็มไปด้วยโค้ง รถคันนี้ก็ยิ่งสนุกมันเหมือนเรียกร้องให้คุณเอนรถเข้าโค้งลึกขึ้นเรื่อยๆ เรื่องความสบายก็ถูกยกระดับขึ้นในรุ่นนี้ เบาะนั่งถูกออกแบบให้มีความนุ่มกำลังดี ขี่ไกลๆได้โดยไม่เมื่อยล้าระบบกันสะเทือนที่ปรับใหม่ช่วยลดแรงกระแทกบนถนนขรุขระทำให้การเดินทางใกล้ผ่อนคลายมากขึ้น ถึงแม้ตัวรถจะเป็น Naked Bike ที่ไม่มีแฟริงบังลมมากนัก แต่ Kawasaki ได้ปรับแอโรไดนามิกเล็กน้อยทำให้แรงลมที่มากระทบผู้ขับลดลง อีกหนึ่งข้อดีคือความประหยัดน้ำมัน Kawasaki ปรับเครื่องยนต์ให้มีอัตราสิ้นเปลืองที่ยอดเยี่ยมโดยไม่เสียสมรรถนะ นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่ทั้งสนุกและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และด้วยค่าดูแลรักษาที่ไม่สูงเท่ารถบิ๊กไบค์ขนาดใหญ่ Z650 จึงกลายเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับใครที่อยากได้ความเร้าใจโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากเกินไป Kawasaki Z650 ปี 2026 ไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์แต่มันคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพสมรรถนะและสไตล์สีแดงทำให้เส้นสายตัวรถดูโดดเด่นยิ่งขึ้น ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่สะดุดตาที่สุดในคลาส เหมาะสำหรับผู้ขับที่ต้องการรถที่ทั้งสวย แรงและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน Kawasaki สามารถหาจุดสมดุลที่เหมาะสมระหว่างความมันและการเข้าถึงง่ายได้อย่างสมบูรณ์ ราคาจำหน่ายในประเทศไทยของ Kawasaki Z650 ปี 2026 ถูกตั้งมาอย่างคุ้มค่าตอบโจทย์กลยุทธ์ของ Kawasaki ที่ต้องการให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสมอเตอร์ไซค์ที่มีสมรรถนะระดับพรีเมียมในราคาที่ไม่เกินเอื้อม นี่คือข้อได้เปรียบที่ทำให้ Z650 กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในคลาส Middleweight เมื่อมาถึงตอนท้ายของรีวิวนี้จะเห็นได้ชัดว่า Kawasaki Z650 ปี 2026 ในสีแดงคือการพัฒนามอเตอร์ไซค์ที่ยอดเยี่ยมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ตั้งแต่ดีไซน์ที่ดุดันสมรรถนะที่ตื่นเต้นความสบายที่ดีขึ้นไปจนถึงเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Z650 ยังคงเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุดในคลาส ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ขับที่กำลังมองหาการอัปเกรด หรือผู้ที่อยากก้าวเข้าสู่โลกแห่งมอเตอร์ไซค์สมรรถนะสูง Z650 จะไม่ทำให้คุณผิดหวังทุกครั้งที่บิดกุญแจสตาร์ท นี่คือ WA Auto Review ที่พาคุณไปเจาะลึกมอเตอร์ไซค์รุ่นล่าสุดอีกครั้ง หากคุณชื่นชอบรีวิว Kawasaki Z650 ปี 2026 คันนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม WA Auto Review เพื่อรับชมรีวิวใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นอีกมากมายขี่อย่างปลอดภัยรักษาไฟแห่งความหลงใหลและเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไป